สวัสดีครับ กระผมนายกฤษดาพิมเสนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับในเรื่องคำนำแล้วก็ตอนที่หนึ่งนะครับของหนังสือ How to inspire students นะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ในสิ่งที่ได้จากงานเขียนงานนี้นะครับ ก็คือในการ ใช้แรงบันดาลใจกับผู้เรียนยังไงนะครับ ให้เกิดผลดีการตั้งคำถามแล้วก็เกี่ยวกับ กระบวนการการจัดการเรียนการสอนนะครับที่ที่ดีควรเป็นยังไง และก็ควรเป็นทิศทางไหนนะครับ ใช้ในการ เรียนการการจัดการการสอนในอนาคตนะครับ จากการเรื่องที่หนึ่งนะครับ รักที่ดีต้องไม่ใช่การสปอยนะครับ ที่มาของรักที่ดีไม่ใช่การสปอยนะครับ ก็คือมีนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ ชื่อนิวนะครับ ได้มีการอีเมลมาถามไถ่อาจารย์นะครับ ว่า ว่าแบบ จำได้ว่าแบบ ว่า อาจารย์เนี่ยคนนี้อาจารย์นะครับสอนดี ไม่ว่าจะสอนไปหลายเดือนแล้วก็ศิษย์ยังมีความเข้าใจนะครับ ก็ถ้าเทียบกับทฤษฎีนะครับ ตรงกับทฤษฎีกรวยประสบการณ์ของเอสการ์ดเดียวนะครับ ว่าอาจารย์นี้มีการสอนเป็นรูปธรรมนะครับ ไม่ว่า เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับ ผู้เรียนก็ยังจำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ มาต่อกันที่เรื่อง story นะครับของของ นิวนะครับ นิวนะครับ หลังจากที่เขาได้เรื่องต่างๆในชีวิตนะครับ เขา กับอาจารย์นะครับ ซึ่ง ครูผู้สอนนะครับ ก็ได้มีการบิว แล้วก็มีการ cheer up นะครับ ว่าสร้างแรงบันดาลใจได้ประมาณเกี่ยวกับหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ นิวก็ได้พูดถึงความสำเร็จนะครับ ในธุรกิจที่เขาเพิ่งได้เปิดมาในไม่นานนะครับ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ มีเงินจะซื้อรถยนต์ พี อาร์ วี แล้วก็ เขาคิดว่าเขาจะน่าจะ เหมาะกับ สิ่งที่คิดว่าเหมาะกับเขานะครับ แล้วก่อนกลับนะครับครูผู้สอนก็บอกว่า เขาได้อะไรนะครับ เขาตอบกลับว่าเขารู้สึกว่ามีกำลังใจในการเรียนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับมิวก็ได้อีเมลได้กลับมาหาครูผู้สอนนะครับ ว่าครูเนี่ยเป็นมีจุดประกายมีกำลังใจดีนะครับทำให้เขาว่ามีร่างกายพร้อมที่จะเดินต่อนะครับ เขาได้ชมอีกนะครับว่าครูอภิชาเนี่ยเก่งจริงๆนะครับ เป็นนางฟ้าที่เสกให้คนตัวเล็กนะครับ มีพลังแข็งแกร่งขึ้นมาได้นะครับ เขาได้ขอบคุณครูผู้สอนนะครับ ที่ทำให้เขามีพลังเดินต่อในการศึกษาต่อไปนะครับ แล้วต่อมานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นิวนะครับได้ออกฝึกสอนประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับ เขาได้เริ่มมีปัญหาบางอย่างนะครับ คือ คือเขานะครับ พยายาม พยายามเล่าเหตุการณ์มากมาย ความทุกข์ความกดดันนะครับ ที่เพิ่งผุออกมา ไม่อยากฝึกสอนนะครับ อยาก drop ว่าเขาเนี่ยมีความทุ่มเท พยายามเข้าหาครูท่านหนึ่งนะครับ เขาอะเข้าไปช่วยงานมีความสุภาพนอบน้อมนะครับ ทำดีสารพัดแต่ไม่ได้รับการตอบกลับอย่างที่หวังนะครับ เหมือนว่าปัญหานี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะมีแววในใจนะครับ ครูผู้สอนจึงค่อยๆถามทีละประเด็นนะครับ จนได้คำตอบว่า นิวอะได้คุยเรื่องส่วนตัวนะครับ กับกับผู้กับครูท่านนั้นนะครับ ซึ่งมีอายุที่ประมาณอยู่วัยใกล้ๆกันประมาณ สามสิบ ปีนะครับ ซึ่งคิดว่ามันจะทำให้รู้สึกว่ากระทบความสัมพันธ์ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คุยกับครูท่านนั้นโดยตรงนะครับ แต่แบบเป็นไปได้ไหมว่าครูท่านนั้นได้ยินเรื่องราวของเรามาเช่นกัน แล้วก็ในเมื่อเราทำดีมีน้ำใจช่วยเหลือเต็มที่นะครับ รับผิดชอบงานทุกอย่าง แล้วเหตุใดความสัมพันธ์น่ะจึงไม่ลงตัวนะครับ เป็นไปได้เป็นไปได้ไหมครับว่าความรวยหรืออะไรไปกระทบความสัมพันธ์ของเราครูท่านนั้นนะครับ คุณครูอภิชานะครับ จึงมีการสะท้อนให้นิวนะครับ เกิดการคิดนะครับ แล้วก็เข้าใจมุมมองของความรู้สึกของผู้ได้ยินและผู้ได้ฟังนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ผลที่เกิดขึ้นนะครับ นิวได้เข้าใจสาเหตุของปัญหา แล้วก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ เขาก็รู้สึกโล่งขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีการพูดและการกระทำของตนเองนะครับ ปัญหาจากหนักก็เริ่มกลายเป็นเบานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไม่ว่านิวจะติดต่อกับผู้สอนช่องทางใดๆนะครับ นิวคิดว่าความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าครูกับลูกศิษย์นะครับ ก็คือผลกระทบด้านบวกที่มีระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ส่วนด้านความสัมพันธ์กับผู้เรียนผู้สอนนั้นเป็นช่วงเวลาเวลาสั้นๆ ตามวัฏจักรชีวิตนะครับ ไม่ว่าเราจะจากกันวันนี้ หรือ หรือจากกันอยู่ดีก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมนะครับ จากเหตุการณ์ที่มาของวลีของคำว่ารักที่ดีไม่ใช่การสปอย แต่รักที่ดีต้องดีกับเราในระยะยาวนะครับ รักที่ดีต้องเติมเต็มคุณค่าในความงามในจิตใจนะครับ ส่วนในเรื่องที่สองนะครับ เป็นเรื่อง เรื่องที่เรื่องที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของ ขอเชิญเทพจิตประทับใจนะครับ ก็คือเหตุการณ์นะครับ ข้างต้นนะครับ จะมีความคิดของความคิดของผู้สอนนะครับ ส่วนใหญ่ในมุมมองของผู้เรียนนั้นนะครับ อาจใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ หรือว่าเป็นการเรียนรู้พื้นฐานสำคัญนะครับ จนถึงการส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆนะครับ ก็คือ story ที่จะเล่านะครับ ก็คือ มีครูคนหนึ่ง ครูคนหนึ่งนะครับ ได้มีการสั่งงานให้นักเรียนกันช่วยกลุ่มวางโครงเรื่องการดำเนินเรื่องนะครับ เรื่องราวที่ทำ storyboard นะครับ สร้างวรรณกรรมสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยการทำให้แบ่งออกมาได้แปด แบ่งออกมาได้ประมาณ แปด กลุ่มนะครับ ก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดนะครับ ซึ่งกลุ่มต่างๆก็ได้นำเสนอเรื่องได้อย่างออกมาได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ แต่มีกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาว่าเขาสร้างเรื่องหนูน้อยหมวกแดง เกี่ยวข้องกับปัญหาภาษาไทยอย่างไรนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ออกมา present นะครับ แต่แต่ที่เนื้อหาหรือ story ที่เขาออกมา present นะครับ มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับมาตราตัวสะกดแม่กงที่เขาได้รับมอบหมายไปนะครับ แต่ผู้แต่ตัวแทนของกลุ่มตอบก็ได้มีการ reply ตอบกลับมาว่าก็เกี่ยวผู้ครูผู้สอนนะครับ ก็ถามว่าเกี่ยวอย่างไร ครูผู้เรียนก็ตอบว่าก็เรื่องเดิมที่หนูคิดไว้อะเกี่ยวค่ะ แต่เพื่อนๆนะนำเสนอมาก็ ก็ขอให้ผู้เรียนนะเปลี่ยน พอตัวแทนกลับไปเดินที่นั่งนะครับ เพื่อนในกลุ่มก็มีการบุยปากหรือวิจารณ์ครูผู้สอนนะครับ อยู่หลังห้อง จากนั้นนะครับ ครูผู้สอนก็ ก็ได้ขอเรียกตัวแทนนะครับ พูดจาอย่างสุภาพน้ำเสียงนุ่มนวลไพเราะนะครับ ให้ขอตัวแทนของกลุ่มที่แปดนะครับ อ่า หนึ่งคนนะครับ พูดน้ำเสียงไพเราะประมาณแปดรอบนะครับ แล้วก็ในรอบที่แปดนะครับ ก็มีคนหนึ่งนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งขอสมมติว่าชื่อ ชื่อบีนะครับ เดินออกมานะครับ แล้วก็เดินออกมาด้วยท่าทีที่ อืม ตึงหน้าตาแบบตึงนะครับ หน้าตาบึงตึง แล้วก็มีท่าเดินที่ค่อนข้างไม่เป็น ไม่ค่อนข้างไม่เป็นมิตรนะครับ มายืนอยู่หน้าครู แล้วก็มีการทำท่าทางที่ค่อนข้าง ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับคุณครูก็ได้ถามว่าเนื้อเรื่องอะมันเกี่ยวไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ก็พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลจนเขาบอกว่าก็ไม่เกี่ยว แล้วคุณครูเลยถามว่าจะทำยังไงให้เพื่อนช่วยไหมหรือยังไงไหม เขาก็บอกว่าได้ครับ ครูก็นะ ครูก็พูดไปอย่างว่าครูกำลังช่วยเธออยู่นะ แล้วเขาก็มีการลดน้ำเสียง แล้วก็มีการทำพฤติกรรมที่ดีขึ้นมา แล้วก็เพื่อนๆก็ได้ช่วยเขาถกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหนูน้อยหมวกแดงมา สามถึงสี่ ประเด็น แล้วเขาก็นำไปปรับให้เกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดที่เขาได้รับมอบหมายมา ก็ซึ่งผลงานนั้นก็ออกออกมาด้วยดีนะครับ ก็คือเห็นไหมครับว่าการใช้คำพูดนะครับ หรือการใช้คำพูดที่นุ่มนวลทำเหมือนว่าเราเป็นเทพ เหมือนอารมณ์เราเป็น เป็นเทพลงมาครับ ก็คือไม่ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเรามีความสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลก็จะเกิดผลดีนะครับ เรื่องที่สามนะครับ การถอยอย่างนุ่มนวลนะครับ เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์การถอยอย่างนุ่มนวลนะครับ ก็คือมันมีการเหตุการณ์ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็จะมีการถกเถียงประเด็นต่างๆนะครับ ในกลุ่มไลน์ว่ามีการสร้างไลน์กลุ่มนะครับออกมา และมีการทำกลุ่มแยกขึ้นออกมา แล้วบังเอิญว่ามีคนตกหล่นแล้วมีการสอบถามนะครับ ก็ได้มีการกลับมาถามกลุ่มส่วนรวมนะครับ ซึ่งก็ได้ประเด็นว่าเขาได้ไปสอบถามกับกลุ่มแยกแล้วแต่ไม่มีใครตอบนะครับ แล้วสรุปนะครับ ก็มันมีคนตอบอยู่นะครับ แล้วก็มีข้อมูลที่อยู่ในโน้ตอะไรอย่างนี้ ก็เกิดการที่ไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คุณครูหรืออาจารย์ก็ไม่ได้เป็นคนออกมาพูด แต่นักเรียนนะครับ ช่วยกันประนีประนอมในการใช้คำพูดหรือการตั้งคำถามนะครับ ทำให้เกิดความเข้าใจนะครับ คิดว่าการถอยอย่างนุ่มนวลนะครับ เป็นทำให้เกิดการเกิดสันติภาพนะครับ แล้วก็เกิดความเข้าใจ แล้วก็เกิดการทักษะการใช้การสื่อสารนะครับ แล้วก็บางครั้งนะครับ แบบการที่เราจะมาถอยหนึ่งก้าวนะครับ และส่งเสริมให้ผู้เรียนสื่อสารกันอย่างสร้างสรรค์กับเพื่อนอย่างนุ่มนวลและงดงามนะครับ ทำให้ได้เรียนรู้การแก้ปัญหานะครับ แลกเปลี่ยนกับความคิดเห็นกับเพื่อนอีกจำนวนมากนะครับ คือผลจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือทำให้นักเรียนน่ะมีเกิดพฤติกรรมที่ดีนะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับได้เห็นมุมมองของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะครับ รวมถึงการใช้คำพูดที่นุ่มนวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อวัจนภาษาหรือวจนภาษานะครับ การพูดสร้างแรงบันดาลใจ การสื่อสารอย่างไรนะครับ ให้ ให้ที่ไม่ spoil เกินไป ล้วนก็เป็นคุณสมบัตินะครับที่ดีนะครับ ในการเป็น How to inspire นะครับ แก่ student นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ